สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนโหลดโปรเกม Candy Crush Saga กันนะครับผมซึ่งมันจะมีหัวใจไม่จำกัดแล้วก็เหรียญไม่จำกัดใช้ไอเทมไม่จำกัดนะครับผมแล้วมันก็สามารถปลดล็อกได้ทุกด่านเลยนะครับเราจะเล่นด่านไหนเราก็สามารถเล่นได้เลยก่อนที่เราจะไปสอนโหลดนะครับท่านผู้ชมมาดูตรงนี้ก่อนตอนนี้ผมมีผู้ติดตามครบ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ คนแล้วนะครับ แล้วคนดูก็มีประมาณ เก้าแสนสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้งนะครับผมอยากให้มันถึงล้านน่ะ ท่านผู้ชมช่วยกันดูหน่อยนะครับผมพอดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมมาครับตอนนี้เรามาเริ่มสอนโหลดเกมโปร Candy Crush Saga กันเลยครับผมมาแต่ผมจะสอนในโปรแกรมจำลองนะครับแต่ในโทรศัพท์ทำเหมือนกันปุ๊บนี่นะครับสมมติว่าอันนี้มันคือหน้าจอโทรศัพท์นะครับให้เรามาเปิด Google ในเครื่องของท่านผู้ชมนะครับอะไรก็ได้ แบบ Google Chrome Google นู่น Google นี่นะครับแล้วเราก็พิมพ์คำว่า เอ เอ็น หนึ่ง ปุ๊บ นี่นะครับเราก็จะเจอเว็บแรกใช่ไหมเรากดเข้าไปเลยครับปุ๊บ มาพอเข้ามาในหน้าเว็บได้แล้วเราก็มาดูตรงแว่นขยายนะครับ แล้วเราก็มา search คำว่า Candy นะครับ เราพิมพ์ไปเลยปุ๊บพอเสร็จแล้วเราก็กดค้นหาครับ เราเลื่อนมาข้างล่างแล้วเราก็จะเจอตัวเกมนะครับ Candy Crush Saga Mod Unlock นะครับผมกดคลิกเข้าไปปึ๊บ ขยายซะหน่อย นี่นะครับพอเข้ามาปุ๊บมันก็ จะมีตัวดาวน์โหลดให้นะครับแต่มันไม่ใช่อันนี้นะครับเราต้องเลื่อนไปข้างล่างก่อนนี่นะครับดาวน์โหลด Candy Crush Saga Mod Unlock หนึ่งจุดสองสองสองจุดศูนย์จุดสอง เอ พี เค ถ้าเราจะดาวน์โหลดนะครับให้เรามากดตรงปุ่มเขียวๆนี้ปุ๊บทีนึง เราเข้ามานะครับให้เรารอประมาณเจ็ดวิ นี่นะครับพอมันครบเจ็ดวิปุ๊บมันจะขึ้นตุ่มให้เราดาวน์โหลดอีกทีนึงไฟล์เกมก็ไม่เยอะนะครับแค่ แปดสิบห้าจุดหนึ่ง เมกะไบต์มาแล้วกดดาวน์โหลดปุ๊บ นี่นะครับเราก็ดาวน์โหลดไปเลยพอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับให้เราคลิกไปตรงข้างบนนี้ได้เลยนะปุ๊บเราคลิกเข้าไปมันจะเข้าหน้าติดตั้งให้ แต่ก่อนจะเข้าเกมนะครับพอเราติดตั้งเสร็จแล้วให้เราปิด Wi-Fi ปิดเน็ตให้หมดเลยนะครับผม นี่นะครับพอเราติดตั้งเสร็จแล้วมันจะมาหน้านี้เราสามารถเล่นได้เลยนะครับ แล้วกด play ไปปุ๊บเอาละครับตอนนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเรามีอะไรมามั่งนะครับส่วนหัวใจนี่นะครับมันจะขึ้นห้าแต่จริงๆแล้วมันฟูลนะครับฟูลก็หมายถึงว่าเรามีเต็มเลยนะครับแต่เราก็มีไม่จำกัดนะเราเล่นได้เรื่อยๆเลยส่วนด่านนี่นะครับมันปลดล็อกให้เราทุกด่านเลย
No, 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 no.
จนถึงด่านสุดท้ายนะครับไม่รู้ว่าด่านสุดท้ายมันด่านที่เท่าไหร่นะ น่าจะแบบหลัก แปดพัน เก้าพัน เลยครับ เดี๋ยวผมค่อยเลื่อนให้ดู สามารถใช้ไอเทมได้นะ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู นี่นะครับ ไอเทมมีห้า มีห้า มีห้านะครับ ปึ๊บ เราไม่ต้องซื้อนะครับ ไอเทมอ่ะ เราใช้ได้เลย นี่ โอ้โห สุดยอดอ่ะ ดูดิ อันนี้เรามีทุกอันเลยนะครับ เราใช้ได้ทุกอันเลย อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้เราก็สามารถใช้ได้นะครับ เป็น ยู เอฟ โอ อ๋อ มันยิงให้เป็นลูกอมอันพิเศษ
Tasty.
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นค้อนทุบนะครับ เราก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้อะไรวะ เป็นดาว โอ้โห ระเบิดหมดเลย โหดจ้าด อืมอืมยิงเข้าไป
Delicious.
ส่วนอันสุดท้ายนะครับ มันคือทาสีเหรอ เออ ลองทาดิ อืม แค่เนี้ย นี่นะครับ ธราเทพ ที เอ็ม ลงคลิปทุกวันที่อยากลงนะครับ ไม่ได้หมายความว่าจะลงทุกวันนะ อยากลงเมื่อไหร่ก็ลง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ